สวัสดีค่ะ วันนี้งานห้องสมุดโรงเรียนวัดไร่ขิงวิทยา ขอแนะนำหนังสือเรื่อง 1 เซนติเมตรระหว่างเธอกับฉัน เขียนโดย คิมอึนจู แปลโดยทิตยาปิยพันธ์ สำนักพิมพ์สปริงบุ๊ก 1 เซนติเมตรระหว่างเธอกับฉันเล่มนี้ ได้บรรจุความเรียงว่าด้วยเรื่องราวของความรักอย่างทะลุปรุโปร่งขึ้นอีกขั้น พร้อมกับบรรยากาศความรักที่มีชีวิตชีวาอันอบอวลอยู่ข้างกายเราเสมอ นอกจากความโรแมนติกและเนื้อแท้ของความรักแล้ว ยังได้รวบรวมมุมมองอันหลากหลายว่าด้วยเรื่องความขื่นขมในรักที่บรรดาศิลปินคนอื่นไม่อาจรับมือได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไม่คาดคิดหรือจงใจก็ตาม หวังว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นเสมือนเพื่อนที่คอยอยู่ใกล้ๆคุณ และทำให้หัวใจของคุณเขยิบเข้าใกล้สิ่งสำคัญขึ้นอีก1เซนติเมตรนะคะ ถ้าต้องการอ่านหนังสือเล่มนี้ สามารถมาอ่านและยืมได้ที่ห้องสมุดตลอดเวลาทำการเลยนะคะ ติดตามข่าวสารกิจกรรมส่งเสริมการอ่านได้ที่โซเชียลมีเดียของงานห้องสมุดโรงเรียนวัดไร่ขิงวิทยาทุกช่องทางค่ะ